ตังควายเนาะ
ควายหมดละงัวควายหมดละอ่ะนะไปละฮะ คนที่ควายคนที่หลัง มากเลยไปที่ ไปหาควายเลย
เออขออ้อมนั่งลงได้
ครับชมบรรยากาศนะครับ
วันนี้อะไรที่ดีวะล่ะ
อ่าเน็ตกันเนาะ เน็ตเหมือนกันนะ
ครับชุดที่สองวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ
เอาไปเดียว
ไปครับก็น่ะ
ชมบรรยากาศนะครับ
กงไปจอมดูบ่ล่ะ ตีไอ้สองคน
วิ่ง
แจ็คครับไอ้
จากผ่าน
ยุบกับคนนี้กับพี่น้อยชุดเก่า
เขื่อนห้วยน้ำช้างนะครับ ชุดแรกๆชุดที่สองนะครับ
ก็ว่า
เป็นทีมเข้ามานะครับ